ครับสวัสดีครับ เอ่อคลิปนี้เป็นของลาวสามัคคีวันที่สิบห้า อ่าวิ่งลูด หนึ่งกับสามนะครับผมให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ อืมตัวจับคู่ก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สามและสี่ หนึ่ง สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง หก สาม แล้วก็ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง สาม ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าไงก็เอ่อ ท่านใดที่เข้ามา ดูก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ จะได้ทำไม่พลาดท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อต่อไป
กด subscribe ด้วย
ครับกดอ่ายังไงก็ช่วยกด subscribe
ติดตาม
ติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดโอกาส ดีๆของท่านนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ อ่าเฮงๆ ทุกท่าน